พิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบ้านใหญ่ ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดบุ่งกระเบา หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายอัครพงษ์ ใจยง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ เป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบ้านใหญ่ โดยมีนายกิรชัย นาคถวิล ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบ้านใหญ่ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีคณะบริหารสมาชิกสภาอบต.บ้านใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ อสม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าข่อย และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิด พร้อมชมการแสดงนางรำของอำเภอบ้านนา พร้อมถ่ายภาพร่วมกัน ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบ้านใหญ่ เพื่อให้ผู้สูงอายุในตำบลบ้านใหญ่ได้รับการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในการดูแลตนเอง บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่าผู้สูงอายุมีคุณค่ามีศักยภาพ ควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วมทำประโยชน์ให้แก่สังคม โดยเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของผู้สูงอายุ สามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบัน News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน